พุทธธรรมกับการใช้โซเชียลอย่างมีสติ
ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอย่างมาก เราจะใช้หลักธรรมอย่างไร เพื่อลดผลกระทบเชิงลบจากมัน
เริ่มจากการรักษาศีล เช่น การไม่ใช้คำหยาบ การไม่แชร์ข่าวปลอม หรือไม่โพสต์สิ่งที่ทำร้ายผู้อื่น การมีกรอบศีลช่วยให้เราใช้โซเชียลอย่างรับผิดชอบ และลดการสร้างกรรมที่ทำให้ใจไม่สงบ
แล้วสมาธิมีบทบาทอย่างไรกับการเสพโซเชียล
สมาธิช่วยให้ใจนิ่ง ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสข่าวหรือดราม่า ฝึกง่ายๆ โดยวางมือถือ แล้วหายใจลึกๆ วันละไม่กี่นาที พอใจตั้งมั่น เราจะไม่ถูกอารมณ์ชั่วแล่นจากโซเชียลครอบงำ
การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นในโซเชียลทำให้หลายคนทุกข์ เราจะใช้ปัญญาจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไร
ปัญญาสอนให้เห็นว่าสิ่งที่คนอื่นโพสต์คือภาพบางส่วน ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และทุกชีวิตก็มีทุกข์ของตัวเองเช่นกัน เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงและความจริงเบื้องหลังภาพสวยหรู ใจก็คลายความอิจฉา และหันกลับมาเห็นคุณค่าของตนเอง
ถ้าเราเสพข้อมูลเยอะเกินไปจนเครียด ควรทำอย่างไร
ใช้สติรู้ตัวว่าเรากำลังเสพเกินจำเป็น แล้วกำหนดเวลาให้กับการใช้งาน เช่น ตรวจข่าววันละสองครั้ง แทนที่จะเลื่อนฟีดตลอดทั้งวัน และหันไปทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ เช่น เดินจงกรม อ่านหนังสือ หรือพูดคุยกับคนใกล้ชิด
สุดท้ายแล้วพุทธธรรมช่วยเป็นเกราะป้องกันจิตใจจากโซเชียลได้อย่างไร
ศีลคือเกราะป้องกันการกระทำที่ผิดพลาด สมาธิคือเกราะป้องกันความว้าวุ่น ปัญญาคือเกราะป้องกันความหลงผิด เมื่อสามสิ่งนี้ทำงานร่วมกัน เราจะไม่ตกเป็นทาสของโซเชียล แต่ใช้มันอย่างมีสติและเป็นประโยชน์แทน